สวัสดีครับ Lab 4.1 เป็นการวิเคราะห์หาองค์ประกอบของโซดาแอชนะครับ โดยจะต้องใช้สารละลายมาตรฐานเป็นกรด HCl ซึ่งกรด HCl เนี่ยจะเตรียมจาก HCl ของนะครับหรือ concentrate ก็คือเข้มข้นมากๆนะครับ ซึ่งต้องอยู่ใน hood เพราะว่ามันจะมีควันออกมาเวลาเปิดเจ้าฝาตัวนี้และควันก็เป็นอันตรายมากๆนะครับ ให้ทำการตวงโดยใช้กระบอกตวงครับตามปริมาตรที่คำนวณมา หลังจากนั้นทำการเทกรดลงไปในน้ำนะครับ ไม่ควรเทน้ำลงกรดนะครับ เพราะน้ำจะเกิดการแตกตัวอย่างรุนแรงและคายความร้อนด้วยนะครับ มันก็จะทำให้กรดเข้มข้นเนี่ยกระเด็นใส่ตัวผู้ทำการทดลองได้นะครับ จากนั้นคนสารละลายที่ได้ครับให้เข้ากัน แล้วจึงนำเอาบีกเกอร์ออกนอก hood ได้ครับ
แล้วก็เราจะได้เป็นสารละลายตัวนี้ออกมา ปรับปริมาตรนะครับ หลังจากเอาออกมาจาก hood แล้วปรับปริมาตรให้เป็น 300 แล้วก็ fill ใน burette อย่าลืมนะครับ burette จะต้องทำการกลั้วก่อนใช้ด้วย อันนี้ผมกลั้วเรียบร้อยแล้ว fill ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในนี้ก็เป็นสารละลาย HCl นะครับมาตรฐาน ซึ่งเราจะต้องมาหา primary standard นะครับ หรือตัวสารละลายมาตรฐานผสมภูมินะครับ โซเดียมคาร์บอเนต 0.2069 กรัม ก่อนจะใช้งานเราจะต้องทำการเติมน้ำกลั่น 50 ml นะครับ ด้วยกระบอกตวงนะครับ เติมเข้าไปเลยละลายก่อน โซดาแอชองค์ประกอบพวกนี้ก็คือเป็นเหมือนผงฟูนะครับ ที่เราทำเบเกอรี่กันนั่นเอง ก็ไม่ต้องไปตกใจกลัวอะไรมาก swirl ครับ ให้ตัวของโซเดียมคาร์บอเนตละลายนะครับ โอเค ไม่มีแล้วครับ หลังจากนั้นเติม indicator ครับ indicator ที่ใช้ในการทำ standardization คือ methyl red นะครับ ผสมกับ bromocresol green นะครับ ซึ่ง indicator ทั้งสองตัวนี้มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เราจะต้องทำการเขย่าก่อนใช้นะครับ เขย่าให้เข้ากันครับ มันจะเป็นตะกอนนอนก้นนิดหน่อย เขย่าแล้วก็จัดการครับ 3 หยด indicator 1 2 3 โอเคครับ ตัวลงไปจะเห็นว่าสารละลายจะมีสีออก ฟ้านะครับ เราต้องไตเตรตจนมัน เขาเรียกว่าสีอะไรนะ เทาอมเขียว แต่ความจริงคือมันจะเป็นสีแบบเทาๆจนมองไม่เห็นสีนะครับ เดี๋ยวทางที่ดีเดี๋ยวขอ บิ๊ก flask ใส่น้ำกลั่นอันหนึ่งครับ เพื่อเป็นตัวเทียบครับ 0.00 ครับ ใกล้แล้วครับ เริ่มหม่นแล้วครับป๊าบ ดูดี ยังฟ้าอยู่นะ แบบนี้ยังฟ้าอยู่ แต่ผมขอฉีดล้างลงไปนิดหนึ่งจะได้รู้
อันนี้จริงๆก็เอาได้เลยนะ
พี่หนอมก็เอาได้เลยนะครับ โอ้ หยุดพอดีเลยครับ นี่
ยัง
เอาจริงๆมันอมฟ้านิดนึงนะครับ ถ้าดูดีๆมันจะอมฟ้านิดนึง เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปอีกสักหยดหนึ่งนะครับ จึ๊บหยดหนึ่งครับ ยังครับ <laughs> เราจะมาเล็งเก่งกันทำไมที่สแกนเนี่ย โอเค เรียบร้อย เห็นว่ามันจะไม่เหลือสีฟ้าเห็นไหมไม่เหลือสีฟ้านะครับ ความจริงอันนี้จะออกอมชมพูนิดๆด้วยซ้ำนะครับ ไม่ละอันนี้ดีเลย ผมฉีดที่มันติดอยู่ที่ตัวบิวเลตลงมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ฉีดล้าง ที่บริเวณ รอบ flask นะครับ โอเค อันนี้ถ้าเกิดดูดีๆ มันจะติด สีชมพูเล็กน้อยนะครับ ติดสีชมพูเล็กน้อยตรงนี้ก็น่าจะมองเห็น ผมขยับกล้องเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ติดชมพูเล็กน้อยครับ แต่ถือว่าโอเค แสดงว่ามันเลยจุดยุติมาประมาณหยด ไม่เกิน2หยดแน่นอนสารละลายที่ได้ครับ ต้องนำมาให้ความร้อนครับ เพื่อไล่ตัว กรดคาร์บอนิกนะครับ ให้มันออกไป เพราะตอนนี้จุดยุติที่เกิดขึ้นอาจจะเนื่องมาจากความเป็นกรดของคาร์บอนิกที่เกิดขึ้นก็ได้ พอมันเริ่มเดือดเนี่ย สีสารละลายก็ตอนเมื่อกี้มันจะเป็นสีออกแดงเรื่อยๆนิดนึงใช่ไหมครับ ต้มไปสักพักหนึ่งมันจะเป็นไม่มีสีครับ แล้วพอมันเดือดปั๊บ มันจะกลายกลับมาเป็นสีน้ำเงิน ลักษณะนี้คือเดี๋ยวพอต้มจนครบ 2-3 นาทีครับ เราจะเอาไปไตเตรตอีกรอบหนึ่งจนมันกลายเป็นไม่มีสีครับ เป็นสีเทาๆครับ ไม่มีสี นี้จะไตเตรตต่อเนี่ย อาจจะ1รอให้มันเย็นก่อนก็ได้ ให้พอมือเราสามารถจับได้นะครับ หรือ ใครใจร้อนมากลองเอากระดาษมาจับนี้ก็ได้นะครับ ไตเตรตขณะร้อนหรือขณะเย็นผลไม่ต่างกัน เพราะเราต้มไล่คาร์บอนไดออกไซด์ไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาไตเตรตต่อให้มันกลายเป็นสีอะไรนะ สีออก ใสนะครับ หนึ่งหยดครับหนึ่งหยดยังไม่เปลี่ยนนะฮะ ขออีกหยดหนึ่งสองหยดครับ สองหยดก็ยังฟ้าอยู่
แสดงว่าโอเค แสดงว่าเกินไปหนืดหนึ่ง
3หยดครับ จะหายแล้วครับ 3หยดหายวับนะครับ ออกสีฟ้าเรื่อยๆนิดนึงนะครับ ผมจะฉีดล้างนะครับ ที่ติดอยู่แล้วก็ด้านนอก ผมว่าออกชมพูนิดๆครับ แล้วก็สเวิร์ จบเกม ได้เลยนะครับ อันนี้เอาจริงๆก็อาจจะอมชมพูนิดนึงครับ อาจจะเกินไปครึ่งหยดนะครับ ทีนี้ผมจะลองหยดเกินให้พวกคุณดูว่าแล้วถ้ามันเกินเป็นยังไงนะครับ เกินไปเลยนะครับ สมมติเกินไปสัก2หยดนะครับ พอเริ่มอุ่นๆแล้วจับได้ หยดเกินไปสัก2หยดครับ 1 2ครับ ดู2หยดสีจะเป็นยังไงเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือถ้าเกิดใครไตเตะได้สีแบบนี้ครับ ก็คือเกินจุดยุตินะครับ เป็นสีชมพู เดี๋ยวเราจะทำอีกฟ้าหนึ่งครับ เมื่อกี้ลืมบันทึกปริมาตรครับ ลบไป2หยด 40.20 นะครับ 40.20 ทีนี้มาดูฟ้าอีกใบหนึ่งครับ ลองดูสีครับ อันนี้ก็คือเกินจุดยุตินะครับ อันนี้คือน่าจะใสเนาะ แล้วก็อันนี้คือฟ้า เริ่มต้นนะครับ standardize ต่อครับ ครั้งที่2ครับ เมื่อกี้ 40 40.2 ละหยดครับ 39 แต่ 40 ครับปึ๊บ เห็นว่าตอนนี้ก็ยังเป็นสีออกฟ้าๆอยู่นี่ สีฟ้าๆนิดนึง 40 โอเคนี่ครับ ตอนนี้ 40.1 อมฟ้านิดหนึ่ง 40.1 ครับก็จะเห็นว่ามันโอ้โหไม่มีสีเลยนะครับ สวยมาก 40.1 ความจริงถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ย ถ้าเทียบกับน้ำเปล่าครับ มันจะ สีมันจะหม่นลงนิดนึง ผมไม่แน่ใจว่า ภาพตรงนี้มันจะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย ลอง มันจะอมเทานิดนึงนะ ถ้าเราดูดีๆครับ น้ำเปล่าจะใสกว่า แต่ว่า สีที่เราไตเตะเมื่อกี้มันจะอมเทาเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือความต่างนะ โอเค ผมจะเอาไปต้มนะครับ ผมจะเอาไปต้มเหมือนเดิม เอาไปต้ม ต้มให้เดือดครับ 2-3 นาทีครับ เดี๋ยวขอพักสักครู่ครับ
เขียนว่าไงมันใช้คำว่าอะไรในทาง
3 2 1 จะเห็นว่าหลังจากต้มนะครับ จนเดือดสักครั้งแล้วนะครับ สีก็จะกลับมากลายเป็นสีน้ำเงินอีกแล้วนะครับ อันนี้เอาไปติดเตะก่อน